สวัสดีครับเรามาส่งงานกับ Toyota Camry นะครับ ACV30 นะครับลูกค้าได้ตั้งอัปเกรดนะครับ เป็น Projector Bi-LED Laser 15 วัตต์ Phoenix Pro Max นะครับ พร้อมด้วยวงแหวน LED BM Style Daylight 3 step นะครับ เป็นบาร์ยางนะครับ พร้อมด้วย LED DVI นะครับ ชมแสงกันเลยครับ สตาร์ทรถครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่พร้อมวงแหวน LED BM Style พร้อมด้วย LED DVI นะครับ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยวมัน turn running นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งในตัวนะครับ ปิดฉุกเฉินเปิดไฟต่ำครับพอเปิดไฟต่ำนะครับ การทำงานของ DVI แต่การทำงานออกไปนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ โปรเจคเตอร์ของที่ร้านทุกตัวเป็นไฟโปรเจคเตอร์สูงต่ำในตัวนะครับชมแสงตัวรถเลยครับ สูงครับ ปล่อยครับ ชมแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถไม่ต่างเลยนะครับ ทางร้านเรามีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆได้ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ